สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้มีคลิปใหม่มานะ คลิปหมูกระทะ แอดเคยอยากจะไปมากๆเลยค่ะ มันน่าสนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปรอติดตามชมที่ช่องคำสิงห์แฟมิลี่พรุ่งนี้กันนะคะ คุณพ่อกับคุณลูกไปกินหมูกระทะโต้คลื่น จะสนุกแค่ไหนรอติดตามเลยค่ะ รูปก็สวยมากๆ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
ว้าว
แดดส่องหน้าอีกหน้าไหม้แล้วเนี่ย
เออ
หมูกระทะ
พาพ่อมาดินเนอร์ค่ะ ทำไมนะพ่อ พาพ่อมาดินเนอร์ทำไมนะ
ดินเนอร์ครับ หมูกระทะ น้ำท่วมขา
เออ
พอกินได้ครึ่งหม้อก็จะท่วมเอวครับ
ต้องรอดูในคลิปนะคะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ